กฎแห่งกรรม เรื่อง คนดีมีดีอย่างไร ธรรมะโดยหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หาคนดีมีศีลธรรมในใจหายากยิ่งกว่าเพชรนิลจินดา ได้คนที่เป็นคนดีเพียงคนเดียว ย่อมมีคุณค่ามากกว่าเงินเป็นล้านล้าน เพราะเงินเป็นล้านล้านไม่สามารถทำความร่มเย็นให้แก่โลกใบนี้ได้ อย่างถึงใจ เหมือนได้คนดีมาทำประโยชน์ คนดีแม้เพียงคนเดียว ยังสามารถทำความร่มเย็นให้แก่โลกใบนี้ได้มากมาย และยั่งยืน อย่างเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยสาวกทั้งหลายเป็นตัวอย่าง คนดีแต่ละคนมีคุณค่ามากกว่าเงินเป็นกายกอง เป็นคุณค่าแห่งความดีของตน ที่จะทำต่อไปมากกว่าเงิน แม้จะจนก็ยอมจน ขอแต่ให้ตัวดีและโลกใบนี้มีความสุข แต่คนโง่ชอบเงินมากกว่าคนดีและความดี ขอแต่ได้เงิน แม้ตัวจะเป็นอย่างไรไม่สนใจคิดไม่สนใจดู ถึงจะชั่วช้ารามกหรือแสนโสมมเพียงไรไม่หลีกห่าง ขนาดยมบาลเกลียดกลัวไม่ยอมนับเข้าบัญชีผู้ต้องหา กลัวจะไปทำลายสัตว์นรกด้วยกันให้ต้องเดือดร้อน ขอแต่ได้เงินมาก็เป็นที่พอใจ ส่วนว่าจะผิดหรือถูกประการใดนั้นเขาไม่ยุ่งเกี่ยว คนดีกับคนชั่วสมบัติเงินทองกับธรรมะคือคุณความดี ผิดกันอย่างนี้แหล ใครมีหูมีตาก็คิดแก้ไขเสียแต่บัดนี้ อย่าให้สายเกินแก้เลย ฉะนั้นสัตว์โลกทั้งหลายจึงต่างกันทั้งภพกำเนิด รูปร่างลักษณะ จริตนิสัยดีชั่วสุขและทุกข์ เพราะกฎแห่งกรรมนั้น หรือกฎของตัวเองนั้นที่ทำขึ้น ไม่ใช่กฎของใครไปทำให้ ตัวเองทำตัวเองทั้งสิ้น ของดีมีอยู่กับตัวตนเราทุกคนอยู่แล้ว ก็พากันปฏิบัติเอาทำเอา เมื่อเวลาตายไปแล้ววุ่นวาย หานิมนต์พระมากุศลามามาติกา ไม่ใช่เกาถูกที่คัน ต้องรีบแก้เสียตั้งแต่บัดนี้ คือเร่งทำความดีแต่บัดนี้จะหายห่วง อะไรอะไรที่เป็นสมบัติของโลกใบนี้ ไม่ใช่สมบัติอันแท้จริงของตัวของพวกเรา ตัวจริงไม่มีใครเหลียวแล สมบัติในโลกใบนี้ เราแสวงหามาหามาทุจริตก็เป็นไฟเผาตัวตนทำให้เสียหายได้จริงๆ ข้อนี้ ขึ้นอยู่กับความฉลาดและความโง่เขลาของผู้ที่แสวงหาในแต่ละบุคคล ท่านผู้ที่พ้นจากความทุกข์ไป ด้วยความอุตสาห์สร้างความดีใส่ตน จนกลายเป็นสรณะของพวกเรา ท่านไม่เคยมีสมบัติเงินทองเครื่องหวงแหนเป็นคนร่ำรวยสวยงามเฉพาะสมัยจึงพากันรักพากันหวงจนไม่รู้จักเป็นรู้จักตาย สำคัญตนว่าจะไม่ตายจากโลกใบนี้ไป และพากันประมาทจนลืมตัวตนเพลิดเพลินตักตวงเอาแต่สิ่งที่ไม่เป็นท่าใส่ตนเอง แทบหาบไม่ไหว อย่าสำคัญตนว่าเก่งกาจสามารถฉลาดรู้กว่าเขาเลย ถึงกับสร้างความมืดมิดปิดตาทับถมตัวตนเองจนไม่มีวันส่างซา เมื่อถึงเวลาจนตรอก อาจจนยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ถ้าไม่เตรียมทราบไว้เสียตั้งแต่บัดนี้ ซึ่งอยู่ในฐานะอันควร อาตมาขออภัยด้วย ถ้าพูดคำที่หยาบคายไป แต่คำพูดที่สั่งสอนคนให้ละความชั่วกระทำแต่ความดี จัดเป็นคำหยาบคายอยู่แล้ว โลกเหล่านี้ก็จะถึงคราวหมดสิ้นศาสนา เพราะไม่มีผู้ยอมรับความจริง การทำบาปหยาบคายนั้น มีมาประจำแทบทุกคน ทั้งให้ผลเป็นทุกข์ตนเองด้วย ยังไม่อาจรู้ได้และตำหนิมันบ้าง พอมีความคิดแก้ไข แต่กลับตำหนิคำสั่งสอนว่าหยาบคาย ก็นับว่าเป็นโรคที่หมดหวังเสียแล้ว เมื่อมีผู้เตือนสติควรยึดมาเป็นธรรมะคำสอน จะเป็นคนมีขอบเขตมีเหตุผล ไม่ทำตามความอยาก เมื่อพยายามฝ่าฝืนให้เป็นไปตามทางของนักปราชญ์ได้ จะประสบผลคือความสุขในปัจจุบันทันตา แม้จะไม่ได้เป็นเจ้าของเงินล้าน แต่มีทางได้รับความสุขจากสมบัติและความประพฤติดีของตนเอง คนฉลาดปกครองตนให้มีความสุขและปลอดภัย ไม่จำเป็นต้องเที่ยวแสวงหาทรัพย์มามากมาย หรือเที่ยวกอบโกยเงินเป็นล้านๆมาเป็นเครื่องบำรุงบำเรอจึงจะมีความสุข ผู้มีสมบัติพอประมาณในทางที่ชอบมีความสุขมากกว่า ผู้ได้มาในทางมิชอบเสียอีก เพราะนั่นไม่ใช่สมบัติของตนอย่างแท้จริง ทั้งๆที่อยู่ในกรรมสิทธิ์แต่กฎความจริงก็คือกรรม สาปแช่งไม่เห็นด้วย และให้ผลเป็นทุกข์ไม่สิ้นสุด นักปราชญ์ท่านจึงกลัวกันนักหนา แต่คนโง่อย่างบางคนผู้ชอบสุขเอาแต่เผากิน และชอบเห็นแก่ตัว ไม่มีวันอิ่มพอ ไม่ประสบผลคือความสุขดังใจหมาย ผู้มีความหิวอยู่เป็นปกติสุขไม่ได้ จึงวิ่งหาโน่นหานี่ เจออะไรก็คว้าติดไม้ติดมือ โดยไม่สำนึกว่าผิดหรือถูก ครั้นแล้วสิ่งที่คว้ามาก็มาเผาตัวตนเองให้ร้อนยิ่งกว่าไฟ คนที่หลงจึงต้องแสวงหา ถ้าไม่หลงก็ไม่ต้องหามา จะหาไปให้ลำบากทำไม อะไรอะไรก็มีอยู่กับตัวตนเองอย่างสมบูรณ์อยู่แล้ว จะตื่นเงาตะครุบเงาตนเองไปทำไมกัน เพราะรู้อยู่แล้วว่าเงานั้นไม่ใช่ตัวจริง ตัวจริงคือสัจจะทั้งสี่ ที่มีอยู่ในกายในใจอย่างสมบูรณ์อยู่แล้ว ความมั่งมีสีสุขจะไม่บังเกิดแก่ผู้ทุจริตที่สร้างกรรมไม่ดี มีมากเท่าไหร่ก็ย่อมหมดไปเท่านั้น พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่สร้างบาปกรรมเอาไว้ ผลกรรมเหล่านั้นย่อมตกอยู่กับลูกหลานรุ่นหลังให้มีอันเป็นไป ผู้ทุจริตเบียดเบียนรังแกผู้อื่น จะหาความสุขความเจริญไม่ได้เลย ว่าอย่างย่อ ทุกข์กับธรรมประจำจิต เอาจนคิดรู้เห็นจริงจึงเย็นทั่ว จะสุขทุกข์เท่าไหร่มิได้กลัว ส่างจากเครื่องมัวคือสมุทัย สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม มนุษย์ทั้งหลายต่างเกิดมาด้วยวาสนา มีบุญพอเป็นมนุษย์ได้อย่างเต็มภูมิ ดังที่ทราบอยู่แก่ใจ อย่าลืมตัวลืมวาสนา โดยลืมสร้างคุณงามความดีเสริมต่อ ภพชาติของเราที่เคยเป็นมนุษย์จะเปลี่ยนแปลงและกลับกลายหายไป เป็นชาติที่ต่ำทรามไม่น่าปรารถนา จะกลายมาเป็นตัวเราเขา แล้วแก้ไม่ตก ความสูงศักดิ์ความต่ำทราม ความสุขทุกชั้นจนถึงบรมสุข และความทุกข์จนเข้าขั้นมหันตทุกข์เหล่านี้ มีได้กับทุกคนตลอดทั้งสัตว์ทั้งหลายด้วย ถ้าตนเองทำให้มี อย่าเข้าใจว่ามีได้เฉพาะผู้กำลังเสวยอยู่เท่านั้น โดยผู้อื่นไม่มี เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสมบัติกลาง แต่กลับกลายมาเป็นสมบัติที่จำเพาะของผู้ผลิตผู้ทำเองได้ ท่านจึงสอนไม่ให้ดูถูกเหยียดหยามกัน เราอาจมีเวลาเป็นเช่นนั้น หรือยิ่งกว่านั้นก็ได้ เมื่อถึงวาระเข้าจริงๆ ไม่มีใครมีอำนาจหลีกเลี่ยงได้ เพราะกรรมดีกรรมชั่ว เรามีทางสร้างได้เช่นเดียวกับผู้อื่น จึงมีทางเป็นไปได้เช่นเดียวกันกับผู้อื่น และผู้อื่นก็มีทางเป็นไปได้เช่นเดียวกับที่เราเคยเป็น ศาสนาเป็นหลักวิชาตรวจตราดูตัวเองและผู้อื่นได้อย่างแม่นยำ ไม่มีวิชาใดในโลกใบนี้เสมอเหมือน สิ่งดีสิ่งชั่วที่มีและเกิดอยู่กับตนทุกระยะ มีใจเป็นตัวการ พาให้สร้างกรรมประเภทต่างๆ จนเห็นได้ชัดว่า กรรมมีอยู่กับผู้ที่กระทำ มีใจเป็นเหตุของกรรมทั้งมวล กรรมเป็นของลึกลับและมีอำนาจมาก ไม่มีผู้ใดหนีกฎแห่งกรรมได้เลย ถ้าเราสามารถรู้เห็นกรรมดีกรรมชั่วที่ตนและผู้อื่นทำขึ้นเหมือนเห็นวัตถุต่างๆ จะไม่กล้าที่จะกระทำบาป แต่จะกระตือรือร้น ทำแต่ความดี ซึ่งเป็นของเย็นเหมือนน้ำ ความเดือดร้อนในโลกใบนี้ก็จะลดน้อยลงไป เพราะต่างก็รักษาตัวตนกลัวบาปอันตราย ท่านว่าดีชั่วมิได้เกิดขึ้นเอง แต่อาศัยการทำบ่อยก็ชินไปเอง เมื่อชินแล้วก็จะกลายเป็นนิสัย ถ้าเป็นฝ่ายชั่วก็แก้ได้ยาก คอยแต่จะไหลลงไปตามนิสัยที่เคยทำอยู่เสมอ ถ้าเป็นฝ่ายดีก็นับว่าคล่องแคล่วกล้าขึ้นเป็นลำดับ เราเกิดมาเป็นมนุษย์มีความสูงสักมาก อย่านำเรื่องของสัตว์ต่างๆมาประพฤติ มนุษย์เราจะต่ำลงกว่าสัตว์เดรัจฉาน และจะเลวกว่าสัตว์อีกมากมาย อย่าพากันทำให้พากันละบาปบำเพ็ญบุญ ทำแต่คุณความดี อย่าให้เสียชีวิตเปล่า ที่มีวาสนาเกิดมาเป็นมนุษย์ การทำความเข้าใจเรื่องของกรรม เป็นการศึกษาธรรมะเพื่อเตรียมพร้อมที่จะรับภาวะของตัวเรานี่เอง ซึ่งจะต้องเป็นไปตามกรรมที่ได้ทำเอาไว้ ตามพุทธภาษิตที่มีอยู่ว่า กรรมจำแนกสัตว์ให้ทรามและประณีตต่างกัน ผู้สงสัยกรรมหรือไม่เชื่อเรื่องกรรมว่ามีผล คือลืมตนจนกลายเป็นผู้มืดบอดอย่างช่วยไม่ได้ แม้เขาจะเกิดและได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่มาเป็นอย่างดี เหมือนโลกทั้งหลายนี้ก็ตาม เขาก็มองไม่เห็นคุณของพ่อแม่ว่าได้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูตนมาอย่างไรบ้าง แต่ถ้าเขาจะมองเห็นเฉพาะร่างกายเขา ก็เป็นคนหนึ่งกำลังรกโลกใบนี้อยู่ โดยเจ้าตัวไม่รู้เท่าทัน ไม่สนใจคิดว่าเขาเติบโตมาจากท่านทั้งสองนั้น ซึ่งเป็นแรงหนุนร่างกายชีวิตจิตใจเขาให้เจริญเติบโตมาจนถึงปัจจุบันนี้ การได้ดื่มกินเป็นการสร้างสุขภาพความเจริญเติบโตแก่ร่างกายไม่จัดว่าเป็นกรรม กรรมคือการกระทำดีกระทำชั่วทางกายวาจาและใจต่างหาก ผลจริงคือความสุขทุกข์ที่ได้รับกันอยู่ทั่วโลกใบนี้ กระทั่งสัตว์ผู้ไม่รู้จักกรรม รู้แต่กระทำคือการหากินหาอยู่ ทางศาสนาเรียกว่ากรรมของสัตว์ของบุคคล และผลกรรมของสัตว์ของบุคคล ควรมีเมตตาสงสารให้สัตว์ทั้งหลาย ซึ่งมีความเกิดแก่เจ็บตายเช่นเดียวกันกับเรา ไม่มีอะไรยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ความยิ่งหย่อนแห่งวาสนาบารมีนั้น มีได้ทั้งคนและสัตว์ สัตว์บางตัวมีวาสนาบารมีและอัธยาศัยดีกว่ามนุษย์บางคนด้วยซ้ำไป แต่เขาตกอยู่ในภาวะความเป็นสัตว์ ก็เลยต้องจำทนรับเสวยไป สัตว์เดรัจฉานก็ยังมีและเสวยกรรมไปตามวิบากของมัน มิให้ประมาทเขาว่าเป็นสัตว์ที่เกิดในกำเนิดต่ำทราม ความจริงเขาเพียงเสวยกรรมตามวาระที่เวียนมาถึงเท่านั้น เช่นเดียวกับมนุษย์ขณะที่ตกอยู่ในความทุกข์จนข้นแค้น ก็จำต้องทนเอาจนกว่าจะสิ้นกรรม เมื่อมนุษย์เราเกิดเสวยชาติเป็นคน มีสุขบ้างมีทุกข์บ้างตามวาระของกรรมที่อำนวยให้ มนุษย์ก็มีกรรมชนิดหนึ่งที่พาให้มาเป็นเช่นนี้ ซึ่งล้วนผ่านกำเนิดต่างๆมาจนนับไม่ถ้วน ให้ตระหนักในกรรมของสัตว์ว่ามีต่างๆกัน เพราะฉะนั้นไม่ให้ดูถูกเหยียดหยามในชาติกำเนิดความเป็นอยู่ของกันและกัน และสอนให้รู้ว่าสัตว์ทั้งหลายนั้นมีกรรมดีกรรมชั่วเป็นของของตนทุกคนนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ